ขั้นตอนแรกของการลงทะเบียนเพิ่ม smart key นะครับ ให้เราถอดขั้วนะครับ ถอดฝาปิดของขั้วลงทะเบียนออกนะครับ จากนั้นต่อนะครับ สายของขั้วลงทะเบียนเข้าไปนะครับ เราก็ใช้ ขั้วบวกนะครับของสายลงทะเบียนนะครับ คีบเข้ากับขั้วบวกของตัวแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่นะครับ จากนั้นทำการเปิดนะครับตัว smart key ตัวเก่านะครับ แล้วก็กดสวิตช์สตาร์ทนะครับ แล้วก็ปิด smart key ตัวเก่านะครับ เปิด smart key ตัวที่หนึ่ง นะครับ แล้วก็บิดสวิตช์กุญแจไปนะครับ สังเกตนะครับ ไฟกระพริบสี่ครั้งนะครับ จากนั้นนะครับปิด นะครับ แล้วก็ ปิด smart key ตัวที่หนึ่งนะครับ เปิด smart key ตัวที่สอง นะครับ บิดสวิตช์กุญแจแล้วก็รอไฟกระพริบสี่ อ่านะครับ ปิดสวิตช์กุญแจนะครับ แล้วก็ปิด smart key ตัวที่สองนะครับ เปิด smart key ตัวที่สาม นะครับ บิดสวิตช์กุญแจนะครับ แล้วก็รอไฟกระพริบสี่อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ปิดสวิตช์กุญแจนะครับ จากนั้นถอด นะครับขั้วบวกของสายลงทะเบียนกับขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับ ถือว่าเป็นเสร็จสิ้นการลงทะเบียนนะครับ